ตัว
3 ถึง 4พี่
ไอ้สี่มีออนไลน์อีกตัวหนึ่ง มันจะเข้าห้องบักแล้วมันชาร์จพี่ก่อนเลยประเด็นเลย
มาดิเราเข้า
ห้องบักเข้าไม่ได้หรอก มาแล้วมาแล้วไอ้
เฮ้ยมันมาเพิ่มว่ะ เฮ้ยมันมาเพิ่มอ่ะ
ผมมา3เองลงมาเลย
5GC ด้วย
บอกผมก็3ครับ
บอกเลยผมก็3ทีมบอก
ไม่ 55 GC อยู่พวกมันนะบอกเลย มันสองแคนรวมกันอะ เนียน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 ไว้
เนี่ยเน้นห้องกลางไว้ไอ้เหี้ยให้แม่งดันเข้ามาไอ้สัตว์
มันจะเอากูไงมันจะเอากูไง
กูช่วยกดอยู่ตั้งสองคนไอ้
มันมา เพิ่มไอ้ที่นี่ก็ WTF
จริงไหมเนี่ยเพิ่มจริงไหมเนี่ย
จริงตอนนี้ประมาณ3
เฮ้ย ก็เพิ่มมึงไหวแล้วเอ้ยมันอยู่ชั้นสองแล้วมันอยู่ชั้นสองแล้ว
5
มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
ให้มันขึ้นนะให้มันขึ้นเลยนะให้มันขึ้นเลย
ให้มันขึ้นเลย
ยิงเลยนะขึ้นปุ๊บยิงเลยนะขึ้นปุ๊บยิงเลยขึ้นปุ๊บยิงเลย
ไม่มันจะขึ้นห้องขึ้นปุ๊บยิงเลย
มันจะขึ้นห้อง โดดขึ้นมาเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เออมันจะขึ้นห้องบัสไง โอ้มีสองมันต้มด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีต่อ CPU อยู่ด้วยไอ้สัตว์
โอ้โหแตกเลยยัดแม่งงเลย
โอ้พี่ยังไงกัน
ไอ้ข้างห้องมึงตัวหนึ่ง
อ๋อนี่
เฮ้ยสองมันส้มมาขวามือ
แต่มันต้องขวามือ
ถอยมาตู้หลังสวย
เฮ้ยมันแตกหนึ่งนะสองมันต้มโดดแล้ว
แตกหนึ่ง
เฮ้ยอยู่ข้างห้องไอ้ฟิล์มตัวหนึ่ง สองมันส้มอยู่ห้องกูไอ้สองมันส้มอยู่ห้องกูช่วยน้องมันยิงดิ ตู้กูอยู่ตู้กูอะช่วยมันยิงดิ
ผมยิงก่อนที่อยู่ผมยิงก่อนที่อยู่
มันอยู่ตู้นะมันอยู่ตู้นะจริง
ระวังระวังต้องหลบหลังต้องหลบหลัง
ไอ
โดนซ้ายอ่ะโดนซ้าย
เฮ้ยโอ้มาไงวะห้องตัวนึงเฮ้ยมาไงวะ โอ้แม่งมาไงวะ
เหี้ยกูแตก ไม่โอ้โหเพื่อน